สวัสดีครับพบกับผม TuA_Vitsawa วันนี้เราจะไปมูกันที่วัดนาคปรกภาษีเจริญครับ ก่อนอื่นเริ่มด้วยการสักการะหลวงปู่ชูคงชูนาม ซึ่งท่านเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดนาคปรก หลังจากนั้นเราเดินเข้ามาด้านใน จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มากมาย ด้านขวามือเราจะมีพระนาคปรกแกะจากไม้ตะเคียนซึ่งอายุราวๆกว่า ห้าร้อย ปี และด้านซ้ายมือมีพระสังกัจจายสามารถขอพรกันได้ครับ เราจะเข้าไปขอพรพระนาคปรกในวิหารกันครับ แต่ก่อนอื่นให้เราเวียนรอบวิหารก่อน เก้า รอบพร้อมทั้งสวดอิติปิโสไปด้วย เก้า จบ หลังจากเวียนครบแล้วเราจะเข้าไปขอพรด้านในกัน ซึ่งพระนาคปรกด้านในองค์จริงท่านมีความศักดิ์สิทธิ์และสวยมากครับ สำหรับใครที่ดวงตกหรือต้องการถอนสิ่งไม่ดีต่างๆ สามารถมาลอดใต้โบสถ์เก่ากันได้เลยครับ โดยด้านในจะมีพระคาถาให้สวดพร้อมเวียนรอบได้เลย นอกจากนั้นใต้โบสถ์ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้ได้กราบไหว้บูชากัน หลังจากนั้นขึ้นมากราบหลวงพ่อเจ้าสัวกัน ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ โดยคนส่วนใหญ่มักมาขอเรื่องการงานและค้าขายกัน นอกจากนั้นทางวัดยังมีวัตถุมงคลมากมาย ให้เลือกที่เหมาะสมนำกลับไปเสริมสิริมงคลกันได้เลยครับ อี พี หน้าเราจะพาไปมูกันที่สถานที่ใด ฝากกดหัวใจและกดติดตามไว้ด้วยนะครับ